เมื่อทนายสุดธรรมดาที่เคยเป็นถึงอดีตทหารฝีมือโคตรจะโหดต้องกลับมารับงาน Freelance เป็นบอดี้การ์ดให้กับนักข่าวสาวคนหนึ่งจนตัวเขาต้องเข้ามาพัวพันกับการปฏิวัติประเทศที่มันโคตรจะอันตรายและเสี่ยงตายเอามากๆโดยที่ตัวหนังก็ได้เปิดเรื่องโดยการเล่าเรื่องราวของเมสันพระเอกของเราซึ่งชีวิตของเมสันแต่ก่อนเขาก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปแถมในตอนเด็กเขาก็เป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งที่ชอบโดนแกล้งอยู่ตลอดพอโตขึ้นมาเมสันก็มาทำงานเป็นทนายเลยทำให้เขาได้มาเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาในอาชีพนี้มิหนำซ้ำเมสันก็ยังได้มาเจอกับเจนนี่ภรรยาสุดที่รักของเขาอีกแล้วที่สำคัญก็ได้มีเจ้าตัวเล็กคนนี้เกิดขึ้นมาในชีวิตเขาด้วยแต่ทว่าถึงแม้ชีวิตของเมสันเขาแทบจะมีทุกอย่างแล้วเมสันกลับรู้สึกว่าชีวิตของเขาในตอนนี้มันไม่มีค่าและไม่มีความหมายอะไรเลยนั่นเลยทำให้เขาตัดสินใจสมัครเข้ามาเป็นทหารในกองทัพแถมยังเลือกเข้าหน่วยกรีนเบเล่หน่วยทหารที่ฝึกโหดที่สุดและแล้วหลังจากที่เมสันเขารอดตายจากการฝึกสุดโหดมาได้ในที่สุดพระเอกของเราก็เข้าใจว่าตัวเขาเองเหมาะที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสนามรบที่สุดแล้วแต่ยังไงซะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนในสายงานนี้จะต้องเสี่ยงชีวิตกันมากๆไม่เว้นแม้กระทั่งตัวของเมสันเหมือนกันในภารกิจหนึ่งที่เมสันกับทีมได้ถูกส่งไปทำภารกิจณประเทศหนึ่งที่มีผู้นำเป็นจอมเผด็จการเมสันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะได้เห็นใบหน้าเพื่อนของเขาเพราะว่าในตอนที่เมสันเขาโรยตัวลงมาจากฮอก่อนเป็นคนแรกปรากฏว่ามันก็ได้มี อาร์ พี จี จากไหนไม่รู้ยิงเข้ามาใส่ฮอที่มีพรรคพวกของเขาอยู่เต็มลำอย่างจังโชคยังดีในตอนที่ฮอตกเมสันที่กำลังอยู่บนเชือกเขาก็เลยไม่ได้ถูกแรงระเบิดจากฮอฆ่าตายไปแต่นั่นมันก็ไม่ใช่สำหรับลูกทีมของเขาที่อยู่บนเครื่องทันทีที่ฮอตกลงทุกๆคนก็ต้องจบชีวิตลงที่นี่และหลังจากเหตุการณ์นี้เมสันที่เสียใจพร้อมกับรู้สึกผิดมากๆเขาก็เลยลาออกจากการเป็นทหารหน่วยรบพิเศษแล้วได้กลับมาเป็นทนายสุดธรรมดาเหมือนกับเมื่อก่อนซึ่งเมสันเขาก็ทำงานเป็นทนายคอยว่าความให้กับทุกคนที่มาจ้างเขาโดยที่เมสันก็ต้องจำใจทำงานที่เขาไม่ชอบเนื่องจากตัวเขาเองก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงเจนนี่กับลูกสาวสุดที่รักทำให้ถึงแม้มันจะเป็นคดีที่งี่เง่ามากแค่ไหนเมสันก็ต้องก้มหน้าก้มตารับคดีพวกนี้มาทำอยู่ดีซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อสำหรับตัวเขามากๆแต่แล้วในวันหนึ่งที่เมสันกำลังนั่งเบื่อกับชีวิตของเขาอยู่นั้นเซบาสเตียนเอิร์ลอดีตเพื่อนร่วมรบของเขาก็ได้เข้ามาหาตัวของเมสันถึงออฟฟิศทำให้เมสันเขาดีใจมากๆที่ได้กลับมาเจอเพื่อนเก่าอีกครั้งทางฝั่งเซบาสเตียนที่จำได้ว่าเมสันเคยบอกว่าการเป็นทนายมันเป็นอะไรที่แย่สำหรับเขาที่สุดเขาก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเมสันถึงกลับมาเป็นทนายแบบนี้อีกเมสันก็เลยบอกไปว่าเขาก็ต้องทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเหมือนกันจะให้มานั่งเลือกงานที่ไม่ชอบมันก็คงจะไม่ได้พอได้ยินแบบนั้นเซบาสเตียนก็เลยถามว่าพอจะมีเวลาให้กับเพื่อนเก่าสักสามสิบนาทีไหมและพอเมสันไม่มีปัญหาอะไรเซบาสเตียนก็เลยพาเมสันมาที่บริษัท ซี ดี ไอ ของเขาซึ่งก็เป็นบริษัทรับดูแลความปลอดภัยทั่วโลกหรือจะเรียกง่ายๆก็คือบอดี้การ์ดนั่นเองตั้งแต่ที่พวกเขาเลิกเป็นทหารเมื่อเจ็ดปีก่อนเซบาสเตียนก็ได้เริ่มธุรกิจบอดี้การ์ดของเขาตั้งแต่ตอนนั้นในปัจจุบันบริษัท ซี ดี ไอ ของเซบาสเตียนก็เลยมีชื่อเสียงและยิ่งใหญ่มากๆทุกวันนี้บริษัทของเซบาสเตียนเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในวงการนี้แล้วเขาได้ทำสัญญากับองค์กรทั่วโลกมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จนทำให้รายได้ของปีนี้มันขึ้นสูงไปถึงแปดหลักซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่มันมหาศาลมากๆเซบาสเตียนเขามั่นใจ ว่าการเป็นทนายมันไม่ใช่ตัวตนของเมสันเลย เขาก็เลยอยากจะเสนองาน Freelance ให้กับเมสันทำสักหน่อย และไองาน Freelance ที่ว่าก็คือการไปเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับนักข่าวที่มีชื่อเสียงที่สุดอย่างแคร์วอริงตัน เนื่องจากแคลร์เธอจะเดินทางไปสัมภาษณ์ประธานาธิบดีเวเดกัสจอมเผด็จการผู้นำของประเทศแพนโดเนียทว่าพอเมสันเขาได้ยินชื่อนี้พระเอกของเราก็ถึงกับเดือดมากๆเพราะว่าไอ้เจ้าหมอนี่มันก็คือชายที่ลงมือฆ่าเพื่อนในทีมของเขาเมื่อเจ็ดปีก่อนเมสันก็เลยปฏิเสธอย่างเด็ดขาดว่าเขาจะไม่ทำแน่ๆแต่ทางด้านเซบาสเตียนก็บอกว่าพวกเราไม่ได้ไปอารักขาไอ้หมอนั่นพระเอกของเราแค่คอยไปดูแลแคร์ไม่ให้เธอเป็นอันตรายแค่นั้นงานมันก็ง่ายเหมือนกับการส่งนมนั่นแหละอีกอย่างค่าจ้างในงานนี้มันก็มากตั้ง สองหมื่น พอได้ยินว่า สองหมื่น เมสันก็ตอบตกลงไปทันทีเนื่องจากตัวเขาเองก็ร้อนเงินอยู่เหมือนกันและแล้วหลังจากที่ตกลงกันได้เมสันก็ได้ขับรถไปรับเจนนี่กับลูกสาวที่โรงเรียนแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าที่เมสันได้สอนลูกสาวให้ต่อยกระเดือกไอ้ผู้ชายที่มาตามรังควานในวันนี้ลูกสาวของเมสันก็เลยทำตามที่เขาสอนมันเลยทำให้เจนนี่โกรธเมสันมากๆที่ไปสอนลูกแบบนั้นและที่สำคัญพ่อของเด็กผู้ชายที่โดนต่อยก็ยังเป็นทนายที่มีชื่อเสียงและเก่งมากๆอีกฝั่งเจนนี่ที่หมดความอดทนกับเมสันแล้วเธอก็เลยไล่ให้เมสันออกจากบ้านไปซะไม่อย่างนั้นเธอจะเป็นคนพาลูกไปอยู่บ้านแม่เองทางด้านเมสันก็เลยยอมทำตามแต่เขาก็ไปลาลูกสาวก่อนพอถึงวันถัดมาเมสันก็ได้ไปรอรับแคลร์ที่หน้าตึกตามนัดซึ่งเขาเองก็รออยู่นานแคลร์ก็ไม่ออกมาสักทีแถมพอเธอออกมาแล้วแคลร์ที่คิดว่าเมสันเป็นแฟนคลับเธอก็เลยแค่หันหลังมาเซ็นลายเซ็นแล้วก็เดินจากไปจนเมสันเขาต้องแสดงตัวว่าเขาเป็นบอดี้การ์ดมาจากบริษัท ซี ดี ไอ แคลร์เธอถึงยอมจะไปที่รถกับเขาแต่ก็ยังไม่วายยังคงใช้เมสันเหมือนกับเบ๊อยู่ดีทว่าถึงแม้แคลร์เธอจะเป็นคนแบบนี้แต่เธอเองก็ศึกษาประวัติของเมสันมาเหมือนกันซึ่งเธอก็รู้ว่าเมสันเคยเป็นอดีตหน่วยกรีนเบเล่มาก่อนเธอก็เลยอยากให้เมสันเข้าใจหน้าที่ของตัวเองเอาไว้หน้าที่ของบอดี้การ์ดมีเพียงแค่คอยดูแลเธอเท่านั้นห้ามเข้าไปยุ่มย่ามอะไรกับเวเดกัสเด็ดขาดเนื่องจากเวเดกัสก็สำคัญกับแคลร์มากๆเพราะว่าที่ผ่านมาจอมเผด็จการคนนี้ไม่เคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวคนไหนมาก่อนเลยทำให้แคลร์เธอเป็นคนแรกที่จะได้ทำข่าวของเวเดกัสและถ้าเกิดแคลร์เธอทำข่าวนี้สำเร็จรับรองได้เลยว่าชื่อเสียงของเธอมันต้องดังกระฉ่อนขึ้นมาอย่างแน่นอนทั้งฝั่งเมสันเขาก็เข้าใจพร้อมกับรับปากว่าจะไม่ทำอะไรเกินเลยหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้นั่งเครื่องบินส่วนตัวมาที่แพนโดเนียซึ่งพอมาถึงเวเดกัสเขาก็เป็นคนมารับด้วยตัวเองโดยที่เวเดกัสก็ให้การต้อนรับแคลร์ดีมากๆแต่มันก็ดีจนเกินไปเหมือนกับว่าเขาเป็นผู้ชายหน้าหม้อเลยส่วนทางด้านเมสันทันทีที่มาถึงตัวเขาเองก็ถูกตรวจสอบร่างกายอย่างเข้มงวดทั้งปืนทั้งมีดที่พกมาก็ล้วนถูกริบไปทั้งหมดจนตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่กำปั้นเท่านั้นที่อยู่กับตัวเขาซึ่งพอจัดการตรวจสอบเสร็จเวเดกัสก็ได้พาแคลร์กับเมสันตรงไปยังที่พักของเขาระหว่างทางชายจอมเผด็จการคนนี้เขาก็ได้คุยโวเรื่องในประเทศมาตลอดทว่าท่าทีของประชาชนภายในเมืองมันก็ตรงกันข้ามกับคำพูดของเวเดกัสมากๆเพราะว่าแม้กระทั่งเด็กน้อยยังชูนิ้วกลางให้เขาเลยเมสันที่เห็นก็เลยมั่นใจ ว่าชายตรงหน้าเขามันต้องเป็นจอมเผด็จการที่ชั่วช้าสุดๆแต่ทางฝั่งเวเดกัสเขาก็ไม่ได้สนใจประชาชนของตัวเองแม้แต่น้อยแถมยังหันมาดื่มกับแคลร์ราวกับว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอีกทว่าพอขบวนรถของเวเดกัสขับมาถึงตรงสะพานข้ามแม่น้ำปรากฏว่ารถคันแรกที่นำขบวนมาก็ได้เหยียบโดนกับระเบิดที่ถูกวางเอาไว้จนรถคันนั้นมันระเบิดแล้วก็ปลิวพลิกคว่ำไปหลายตลบมีหนำซ้ำมันยังได้มีกลุ่มทหารพร้อมกับอาวุธหนักครบมือโผล่ออกมาจัดการกับรถของเวเดกัสทั้งทางด้านหน้าและก็ด้านหลังจนในตอนนี้ลูกน้องของเวเดกัสก็ได้ถูกฆ่าตายไปหมดแล้วทางฝั่งเมสันที่ตอนแรกก็ตกใจแต่พอได้สติตัวเองกลับมาได้พระเอกของเราก็ได้กระโดดไปที่เบาะคนขับหลังจากนั้นเมสันก็ได้ขับรถถอยหลังเพื่อหลบ อาร์ พี จี ที่ยิงเข้ามาและในเมื่อตอนนี้พวกเขาก็ถูกดักหน้าดักหลังเอาไว้เมสันก็ได้ตัดสินใจเหยียบมิดไมล์ขับรถพุ่งเข้าไปชนทหารตรงหน้าแล้วเขาก็ได้กระโดดลงมาจากรถยิงจัดการกับศัตรูตรงหน้าไปทั้งหมดซึ่งถึงแม้ว่าเมสันเขาจะไม่ได้ลงภาคสนามมาตั้งเจ็ดปีแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าฝีมือของเขามันจะยังไม่ได้หายไปไหนทว่ายังไงซะร่างกายของเขามันก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเมสันในตอนนี้ก็เลยร้องโอดโอยออกมาจากอาการเจ็บหลังของเขาส่วนทางด้านเวเดกัสที่ถูกเมสันช่วยชีวิตเอาไว้เวเดกัสที่รู้ดีว่านี่มันคือการลอบสังหารหมายความว่ามันต้องมีคนที่คิดและทำประหารแน่ๆเวเดกัสก็เลยชวนให้เมสันกลับไปที่เมืองหลวงพร้อมกับเขาเพื่อจะได้ไปหาทางจัดการกับไอ้เจ้าพวกนั้นแต่ทางด้านเมสันที่แค้นเวเดกัสเป็นทุนเดิมอยู่แล้วบวกกับที่งานของเขามันก็มีเพียงแค่การปกป้องแคลร์ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเวเดกัสเลยเมสันก็เลยปฏิเสธไปอย่างเด็ดขาดว่าเขาจะไม่เอาด้วยพร้อมกับเดินมาหยิบปืนไรเฟิลกระบอกโตของตัวเองที่ถูกเก็บเอาไว้ในรถหลังจากนั้นเมสันก็ได้พาแคลร์เดินหนีเข้าไปในป่าเพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้หาทางออกจากประเทศนี้แต่แล้วยังไม่ทันจะไปไหนได้ไกลปรากฏว่าเวเดกัสก็วิ่งตามเข้ามาจากไหนไม่รู้ซึ่งทางด้านเวเดกัสที่กลัวตายอยู่เหมือนกันการเลือกอยู่กับเมสันที่เป็นบอดี้การ์ดมันก็คงจะเป็นทางเลือกที่ดีมากกว่าทำเอาเมสันเขาเอื้อมกับไอ้เจ้าเผด็จการคนนี้สุดๆไปเลยแต่ยังไงซะเขาก็ต้องพาแคลร์กลับมาอย่างปลอดภัยให้ได้เมสันก็เลยใช้โทรศัพท์ดาวเทียมที่เขาพกมาด้วยโทรกลับไปหาเซบาสเตียนเพื่อให้เซบาสเตียนส่งคนมารับทางฝั่งเซบาสเตียนพอรู้ว่ามันเกิดปัญหาเขาเองก็ตกใจมากอยู่เหมือนกันแถมพอได้รู้ว่าเวเดกัสยังไม่ตายแถมก็ยังอยู่กับเมสันอีกเซบาสเตียนก็เลยรับปากว่าเขาจะรีบส่งคนมาช่วยโดยที่เขาก็ได้บอกให้เมสันพาทุกคนตรงนี้เดินไปตรงลานโล่งแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งคนกับฮอไปรับเองพอคุยเสร็จเวเดกัสก็ขอโทรศัพท์มาโทรบ้างแต่เมสันที่ไม่ชอบหน้าไอ้เจ้าหมอนี่ก็ไม่ยอมให้มิหนำซ้ำตัวเขาที่แค้นเวเดกัสจากเรื่องเมื่อเจ็ดปีก่อนอยู่แล้วมันเลยทำให้เมสันที่ฟิวขาดก็เกือบจะได้ลงมือลั่นไกจัดการกับจอมเผด็จการคนนี้โชคยังดีที่แคลร์เธอได้เข้ามาห้ามเอาไว้สุดท้ายเมสันก็เลยยอมเอาปืนลงแล้วเขาก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้กับเวเดกัสไปด้วยเวเดกัสก็เลยใช้โทรศัพท์โทรหาจอร์จหลานชายของเขาซึ่งในตอนนี้จอร์จก็กำลังจะขึ้นแถลงการเพื่อบอกให้กับประชาชนทุกคนได้รู้ว่าเขาคือผู้นำคนใหม่หมายความว่าไอคนที่อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารเวเดกัสมันก็คือจอร์จหลานชายของเขาที่ต้องการฮุบอำนาจเอาไว้เองพอได้รับสายจากเวเดกัสและรู้ว่าเวเดกัสยังไม่ตายจอร์จกับพรรคพวกก็เลยตกใจกันมากๆอีกทั้งตัวนายพลที่หนุนหลังจอร์จก็ยังได้พูดออกมาอีกว่าหุ้นส่วนของพวกเขาต้องไม่พอใจมากแน่ๆที่ต้องมารู้ว่าเวเดกัสยังไม่ตาย ส่วนทางด้านเวเดกัสเขาก็ได้บอกกับจอร์จว่าตอนนี้เขาสบายดีกำลังเดินเล่นอยู่ในป่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรหรอก ซึ่งอันที่จริงเวเดกัสก็รู้อยู่แล้ว ว่าคนที่ก่อการปฏิวัติก็คือจอร์จหลานชายของเขาเอง แต่แค่จอร์จที่เป็นไอเด็กโง่ธรรมดาคนเดียวก็คงจะทำอะไรไม่ได้เวเดกัสก็เลยอยากจะแสดงให้กับไอ้เจ้าพวกนั้นได้รู้ ว่าเขาเองยังสบายดีอยู่ เพื่อทำให้จอร์จพร้อมกับไอ้พวกคนที่หนุนหลังไม่กล้าทำอะไร หลังจากนั้นเมสันก็ได้พาแคลร์พร้อมกับเวเดกัสเดินมายังจุดที่เขานัดกับเซบาสเตียนเอาไว้ ซึ่งพอเดินต่อกันมาสักพักหนึ่งในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับคนของเซบาสเตียนที่มาช่วยจนได้ แต่ทว่าเรื่องที่มันน่าแปลกก็คือเจ้าพวกนั้นแค่บินลงมาส่งคนสองคน แล้วก็ได้ขับฮอบินขึ้นไปโดยไม่รอพวกของเมสันเลย อีกทั้งชายสองคนที่ลงมาถึงพื้น เจ้าสองคนนั้นก็ดูเหมือนกับว่ากำลังตามล่าอะไรบางอย่างอีก พระเอกของเราก็เลยมั่นใจว่าต้องไม่ใช่คนที่เซบาสเตียนส่งมารับแน่ๆ เมสันก็เลยรีบพาแคลร์วิ่งหนีจากตรงนี้ ส่วนไอ้เจ้าเวเดกัสเขาก็ได้ชิ่งหนีคนเดียวไปก่อนแล้ว เลยทำให้ตอนนี้มีเพียงแค่เมสันกับแคลร์เท่านั้นที่กำลังวิ่งหนีตาย โดยที่พวกเขาก็ต้องหาทางเอาตัวรอดจากฮอที่บินลงมากระหน่ำยิงใส่ไม่ยั้ง เรียกได้เลยว่าพวกเขาต้องวิ่งหน้าตั้งหนีกันอย่างสุดชีวิตเลย เมสันเขาได้พาแคลร์วิ่งหลบกระสุนหนีเข้าไปในแนวป่า และพอเห็นว่ายังไงก็คงจะหนีไม่พ้น เมสันก็เลยหันหลังกลับไป พร้อมกับเอาปืนไรเฟิลกระบอกโตของเขาขึ้นมาพระเอกของเราได้ตัดสินใจยิงสวนกลับไปที่ฮอลำนั้น แต่นัดแรกเมสันก็คิดว่าไม่โดน เขาก็เลยยิงซ้ำไปอีกสองนัด ทว่าฮอมันก็ยังนิ่งอยู่ เมสันเขาก็เลยลองมองดูให้ชัด จนได้เห็นว่าที่จริง เขายิงถูกนักบินไปตั้งแต่นัดแรกแล้ว และในตอนนี้ฮอที่ไม่มีคนบังคับก็กำลังพุ่งเข้ามาหาพวกเขา เมสันก็เลยต้องรีบคว้าแคลร์วิ่งหนีเข้าไปในป่า แต่ปรากฏว่าพอวิ่งหนีเข้ามา ทั้งสองคนก็เกิดพลัดหลงกันอีก และที่มันหนักไปกว่านั้นก็คือนักฆ่าสองคนได้ตามมาถึงตรงนี้แล้ว แคลร์ที่ไม่รู้ว่าเมสันอยู่ไหน เธอก็เลยไปหลบอยู่หลังต้นไม้ พร้อมกับหยิบท่อนไม้ท่อนหนึ่งขึ้นมาเพื่อใช้ไว้ป้องกันตัว แต่มันก็โชคไม่ดีเลยที่ชายนักฆ่าคนหนึ่งดันบังเอิญมาเห็นว่าแคลร์ซ่อนอยู่ตรงนี้ แต่แล้วในตอนที่เจ้าหมอนี่กำลังเดินเข้ามาหาแคลร์เมสันก็ได้โผล่เข้ามาขวางเอาไว้ พระเอกของเรากับชายนักฆ่าก็เลยต่อสู้กันอย่างชุลมุนอยู่พักหนึ่งแต่ในท้ายที่สุดก็เป็นเมสันที่สามารถจัดการกับชายนักฆ่าลงไปได้ทว่าเขาเองก็อ่วมแล้วก็หืดขึ้นคออยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่ทันจะหายเหนื่อยนักฆ่าคนหนึ่งก็ได้โผล่มาเล่นงานเมสันซะได้ทำให้ตอนนี้เมสันกับแคลร์ก็เข้าตาจนสุดๆแล้วทว่าจู่ๆเวเดกัสก็ได้โผล่มายิงจัดการกับนักฆ่าคนนี้จากทางด้านหลังมันเลยทำให้เมสันกับแคลร์รอดตายมาได้ ซึ่งทางด้านเมสันก็ไม่เข้าใจว่าเวเดกัสไปเอาปืนมาจากไหน เวเดกัสก็เลยบอกว่าจะเป็นจอมเผด็จการสุดโหดได้ยังไง ถ้าไม่ได้พกปืนกระบอกโตแบบนี้ติดตัวไว้ และแล้วพอทั้งสามคนรอดตายจากนักฆ่ามาได้ ตัวหนังก็ได้ตัดสลับกลับมาทางฝั่งจอร์จที่ในตอนนี้ได้พากองกำลังจำนวนไม่น้อย มาอยู่ตรงจุดที่เมสันได้ยิงจัดการกับฮอ และในระหว่างที่จอร์จกำลังร้อนใจกับเรื่องของเวเดกัสอยู่นั้น โคลหัวหน้าทหารรับจ้างที่เป็น back ให้กับจอร์จเขาก็ได้เดินเข้ามาหา แล้วก็ได้บอกไปว่าลูกค้าของเขาเริ่มจะผิดหวังกับเรื่องที่ลุงของจอร์จยังไม่ตายแถมยังสร้างปัญหาขนาดนี้ทว่าฝั่งจอร์จก็สวนพูดโทษโคลที่คนของเขาไม่มีฝีมือจัดการกับเวเดกัสเอง ฝั่งโคลก็เลยชักปืนยิงไปที่คนของจอร์จทันที เพื่อแสดงให้กับจอร์จได้เห็นว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนทำเอาจอร์จที่กลัวจนหัวหดก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อเลย และถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดกลับมาที่พวกของเมสัน โดยในตอนนี้เวเดกัสก็ได้พาทั้งสองคนมาที่หมู่บ้านซามินา บ้านเกิดของเวเดกัสก่อนที่เขาจะไปเป็นประธานาธิบดีอยู่ในเมือง เวเดกัสเขาได้พาเมสันกับแคลร์มารู้จักกับเบอร์เนโต หัวหน้าหมู่บ้านที่เป็นเพื่อนเก่าของเขา ซึ่งทางด้านเอเนโตแล้วก็คนในหมู่บ้าน พวกเขาก็ต่างให้การต้อนรับเวเดกัสเป็นอย่างดีมากๆ แตกต่างจากผู้คนในเมืองที่เกลียดเวเดกัสเข้ากระดูกดำพระเอกของเราก็เลยงงและแปลกใจมากๆเลย ที่คนในหมู่บ้านทำไมถึงชอบผู้นำจอมเผด็จการอย่างเวเดกัสทว่ามันก็ดีที่พวกเขาจะมีที่พักเพื่อรอเวลาหาทางจัดการกับเรื่องพวกนี้พอมาถึงทั้งสามคนก็ได้แยกย้ายกันไปอาบน้ำและก็บังเอิญเดินออกมาเจอกันในตอนที่อาบน้ำเสร็จพอดี ในเมื่อพวกเขาก็ต่างเห็นสภาพล่อนจ้อนของฝ่ายตรงข้ามกันหมดแล้ว จะมาเปิดอกคุยกันแล้วก็สัมภาษณ์ไปเลยมันก็คงจะไม่เสียหายอะไร ทางด้านแคลร์เธอก็เลยจัดเตรียมสถานที่เพื่อใช้สัมภาษณ์ตัวของเวเดกัสทันที ซึ่งเธอก็ได้วานให้เมสันเป็นคนถ่ายวิดีโอให้ และแล้วพอเริ่มสัมภาษณ์ทั้งสองคนก็ได้เปิดเรื่องโดยการคุยถึงการลอบสังหารเมื่อเช้า รวมถึงการปฏิวัติที่ในตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ภายในประเทศ แคลร์ได้ถามคำถามกับเวเดกัสไปว่าใครที่อยู่เบื้องหลังการปฏิวัติครั้งนี้ ฝั่งเวเดกัสก็เลยเล่าทุกอย่างให้กับแคลร์ได้ฟัง ที่จริงแล้วประเทศของพวกเขา มันมีแหล่งน้ำมันธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุด ที่ผ่านมามันก็จะมีคนจากนอกประเทศเข้ามาขุดน้ำมันออกไปขายอยู่ตลอด และไอ้คนพวกนี้นี่แหละก็น่าจะอยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร เพราะว่าประชาชนธรรมดาคงไม่มีเงินมาจ้างนักฆ่าลอบสังหารเขาแบบนี้อยู่แล้ว และอีกอย่างเมื่อไม่นานมานี้ ประเทศแพนโดเนียก็เพิ่งจะค้นพบแร่ชนิดใหม่ แร่พวกนี้มันมีค่ามหาศาล เนื่องจากมันก็สามารถเอาไปสร้างเทคโนโลยีได้มากมายทว่าแทนที่พวกคนนอกจะยื่นข้อเสนอให้อย่างสมน้ำสมเนื้อ แต่พวกเขากลับเลือกจ่ายเพียงแค่เงินน้อยนิด เวเดกัสเขาก็เลยประกาศออกมาเลยว่าเขาจะไม่ยอมแน่ๆ ตัวเขาเองจะไม่ยอมให้ประชาชนเสียผลประโยชน์จากการขายโลหะที่มีค่าที่สุดด้วยเงินอันน้อยนิด สิ่งนี้มันก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เวเดกัสเขาถูกลอบสังหารนั่นเอง แถมเวเดกัสก็ยังบอกกับประชาชนทุกคนให้รู้เอาไว้ ว่าเขาจะเอาความร่ำรวยจากการขายโลหะพวกนี้ทั้งหมดนำมาพัฒนาประเทศให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนในหมู่บ้านก็เลยโห่ร้องออกมาด้วยความดีใจ รวมถึงพวกเขาก็ยังพากันสรรเสริญเวเดกัสที่เป็นผู้นำที่ดีที่สุดด้วย พอตกกลางคืน คนในหมู่บ้านก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองให้กับเวเดกัสและก็ผู้มาเยือนทั้งสองคน ทุกๆคนในงานต่างมีความสุขและก็สนุกสนานกันมากๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวเมสันกับแคลร์เองก็ตามทว่าพอทุกคนกินข้าวและดื่มไปเสร็จในตอนที่แยกย้ายกันไปนอน แคลร์ที่หลงเสน่ห์เมสันที่เคยช่วยเธอเอาไว้ เธอเองก็พยายามเข้าหาเมสันโดยรุกหนักอย่างเต็มที่ทว่าฝั่งพระเอกของเราที่มีทั้งภรรยาแล้วก็ลูกสุดที่รักอยู่แล้ว เมสันก็ได้หักห้ามใจตัวเองเอาไว้ พร้อมบอกกับแคลร์ไปว่าเขาทำแบบนี้ไม่ได้ สุดท้ายแคลร์ที่เข้าใจก็เลยยอมแยกไปนอน แต่เธอเองก็คงจะผิดหวังกับเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ในเช้าวันต่อมาเมสันก็ได้เข้ามาปลุกแคลร์โดยได้บอกว่าเขาจำเป็นจะต้องพาแคลร์ไปส่งยังที่ปลอดภัยให้ได้ แต่ในตอนนั้นเองเวเดกัสก็ได้เข้ามาหาพวกเขา ซึ่งเวเดกัสก็ได้บอกกับเมสันว่าเขาอยากจะกลับไปที่เมืองหลวง เพื่อจะได้ไปหยุดการรัฐประหาร รวมถึงปกป้องสิทธิ์ของประชาชนทุกคนเอาไว้ เวเดกัสเขาอยากจะให้มือดีอย่างเมสันไปด้วย แต่ทางด้านเมสันเขาก็ไม่สนเรื่องของเวเดกัสสักนิด ตัวเขาเองมีหน้าที่แค่ปกป้องแคลร์อย่างที่เคยบอกเอาไว้ และถึงแม้ว่าแคลร์จะอยากมาทำข่าวของเวเดกัสมากแค่ไหน การจะทำแบบนั้นมันก็อันตรายกับเธอเกินไป ตัวเมสันที่เป็นบอดี้การ์ดก็เลยไม่ยอมให้เธอไปด้วย และพอคุยเรื่องนี้ก็เสร็จเมสันก็ได้โทรกลับไปหาเซบาสเตียนอีกรอบนึงแต่ครั้งนี้เขาก็อยากให้เซบาสเตียนบอกความจริงมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ในตอนที่เขาไปหาคนของเซบาสเตียนที่มาช่วยมันจะบังเอิญเกินไปไหมที่มีนักฆ่าอเมริกันลงมาไล่ล่าพวกเขาอีกทั้งจะมีเหตุผลอะไรที่เซบาสเตียนจะมาเลือกเมสันที่มีความแค้นส่วนตัวกับเวเดกัสแบบนี้ในท้ายที่สุดพอเห็นว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้เซบาสเตียนก็เลยยอมบอกความจริงว่าก่อนที่เขาจะรับงานให้กับแคลร์มันได้มีคนติดต่อเข้ามาให้เขาไปจัดการกับเวเดกัสแล้วก็ประจวบเหมาะที่มีงานคุ้มกันแคลร์ซึ่งเธอก็จะไปหาเวเดกัสเข้ามาพอดีเซบาสเตียนก็เลยตัดสินใจเลือกตัวของเมสันเพราะว่าเขาก็มั่นใจในฝีมือของเมสันอีกอย่างเมสันก็จะได้ล้างแค้นให้กับทุกคนในทีมด้วยแค่เขาถือปืนเดินไปฆ่าหมอนั่นคนเดียวเรื่องทุกอย่างมันก็จะจบระหว่างที่กำลังคุยกับเซบาสเตียนอยู่เมสันก็ได้หันไปมองเวเดกัสที่กำลังเล่นกับเด็กในหมู่บ้านและแล้วเขาก็ตัดสินใจได้ว่าเขาจะทำอะไรซึ่งก่อนจะลงมือเมสันก็ได้โทรไปหาเจนนี่กับลูกสาวเพื่อจะบอกว่าตัวเขาเองรักทั้งสองคนมากๆแล้วเขาก็สัญญาว่าจะกลับไปอย่างปลอดภัยหลังจากนั้นเมสันก็ถือปืนเดินเข้าไปหาเวเดกัสแต่ทว่าเขาก็ไม่ได้ลงมือจัดการกับจอมเผด็จการคนนี้แต่เมสันกลับบอกไปว่าคืนนี้เขาจะพาทั้งสองคนข้ามชายแดนหนีไปแคลร์กับเวเดกัสก็เลยงงและตกใจกันมากๆทว่ายังไม่ทันจะคุยกันให้รู้เรื่องปรากฏว่าโคก็ได้พาทหารรับจ้างของเขาบุกมาที่หมู่บ้านแห่งนี้เมสันเขาก็เลยต้องรีบพาแคลร์วิ่งหนีไปโดยที่เวเดกัสก็วิ่งตามมาด้วยซึ่งพอวิ่งมาสักพักคนในหมู่บ้านคนหนึ่งก็ได้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอารถขับไปส่งชายแดนเองแต่ไอ้รถที่ว่ามันก็กลับเป็นรถไถที่ยังไงก็คงจะหนีพวกของโคไม่พ้นฝั่งเวเดกัสที่เห็นว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปคงจะมีคนต้องมาตายเพราะตัวเขาแน่ๆเวเดกัสเลยตัดสินใจเดินกลับไปหาตัวของโคด้วยตัวเขาเองส่วนทางด้านเมสันที่เหลือบไปเห็นม้าสองตัวพอดีเขาก็เลยบอกให้แคลร์ขึ้นม้าไปซะพวกเขาจะใช้ม้าสองตัวนี้หนีไปที่ชายแดนกันทว่าก่อนจะไปเมสันก็ไม่สามารถปล่อยให้เวเดกัสถูกฆ่าตายได้พระเอกของเราก็ได้ตัดสินใจควบม้ากลับมารับตัวเวเดกัสหลังจากนั้นเขาก็ได้พาเวเดกัสกับแคลร์หนีไปยังชายแดนต่อทันทีแต่ทว่าที่โชคร้ายก็คือโคได้สังเกตเห็นพวกเขาโคก็ได้สั่งให้ลูกน้องรีบพาเขาตามพวกของเมสันมาซึ่งพอตามมาทันปรากฏว่าแคลร์เธอก็พลาดตกม้าพอดีทำให้ถึงแม้เมสันจะพาเวเดกัสหนีรอดเนื้อมือของโคไปได้แต่แคลร์ก็ดันต้องมาถูกไอ้หมอนี่จับตัวกลับไปอยู่ดีเมสันก็เลยมืดแปดด้านมากๆพอไม่รู้ว่าจะยังไงต่อระหว่างทางที่กำลังเดินไปที่ชายแดนเวเดกัสเขาก็ได้เปิดอกคุยกับเมสันโดยเวเดกัสก็บอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเมสันเป็นคนที่รอดตายจากเหตุการณ์เมื่อเจ็ดปีก่อนและตัวของเมสันก็คงจะแค้นเขามากๆทว่าเขาก็อยากให้เมสันรู้เอาไว้ในวันนั้นมันไม่ใช่ฝีมือของเขาเพราะว่าความจริงในวันที่ฮอของเมสันถูกยิงตกเวเดกัสก็กำลังเตรียมตัวขึ้นเรือไปที่ทิวบาแต่จู่ๆฮอของพวกอเมริกันก็โดนยิงพร้อมกับที่ทุกอย่างที่เวเดกัสต้องทำวันนั้นมันก็หยุดลงเหมือนกันแล้วในวันต่อมาอดีตผู้สนับสนุนของเขาก็ได้เข้ามาหาและก็บอกว่าครั้งหน้าถ้าไม่อยากให้มีฮอถูกยิงตกสู่พื้นแบบนี้อีกเวเดกัสก็ต้องยอมเซ็นสัญญาสัมปทานน้ำมันให้กับพวกเขาฝั่งเวเดกัสที่ไม่อยากให้มีใครต้องมาตายอีกแล้วเขาก็เลยยอมเซ็นสัญญาฉบับนั้นหมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ได้มีต้นเหตุมาจากเวเดกัสเลยและที่จริงตัวเวเดกัสหรือแม้กระทั่งตัวของเมสันพวกเขาก็เป็นเพียงแค่เบี้ยตัวหนึ่งเท่านั้นซึ่งในที่สุดเมสันก็เข้าใจเรื่องทั้งหมดจนได้ ในตอนนี้ทั้งสองคนได้เดินมาถึงเมืองตรงชายแดนกันแล้ว ซึ่งเวเดกัสก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะพักที่นี่กันก่อน พรุ่งนี้ค่อยเข้าไปในเมืองเพื่อจะได้จบเรื่องราวทั้งหมดสักที คืนนั้นเองเวเดกัสกับเมสันทั้งสองคนก็พักกันอยู่ในโบสถ์และแล้วหลังจากที่เมสันเขาคิดมาสักพักพระเอกของเราก็ได้บอกกับเวเดกัสไป ว่าเขาจะพาเวเดกัสไปส่งให้กับโคเพื่อแลกกับแคลร์ทว่าเวเดกัสก็รู้อยู่แล้วว่าเมสันจะทำแบบนี้ แถมเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรที่จะต้องตายเลยด้วยทำเอาเมสันเขาแปลกใจกับชายตรงหน้ามากๆ แต่ยังไงซะเวเดกัสก็อยากยืมโทรศัพท์โทรหาใครบางคนก่อน เมสันก็เลยถามว่าเขาจะโทรหาใคร เวเดกัสก็เลยบอกว่าเขาจะโทรหาคนที่เขาไว้ใจ ซึ่งคนคนนั้นก็คือหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านอย่างเอดูโด ในวันรุ่งขึ้น พอเอดูโดรู้เรื่องเขาก็รีบมาหาตัวเวเดกัสทันที มันเลยยิ่งทำให้เมสันเขาแปลกใจมากกว่าเดิมไปอีก ที่ได้มาเห็นผู้นำจอมเผด็จการสนิทกับหัวหน้าฝ่ายค้านแบบนี้ พอทั้งสองคนนี้คุยกันเสร็จเมสันก็เลยถามไปด้วยความคาใจ ทางฝั่งเวเดกัสก็เลยเล่าความจริงทุกอย่างให้กับเมสันได้ฟัง ตัวเขาเองได้ทำข้อตกลงกับเอดูโดเอาไว้ โดยในทุกๆเดือน เขาจะให้คนจัดฉากระเบิดรถระเบิดบ้านเมืองทิ้ง แต่จะไม่มีใครต้องมาล้มตายจากเรื่องพวกนี้ทั้งนั้น พอมีเรื่องเวเดกัสก็จะเป็นคนสั่งให้เก็บกวาด เพื่อให้ทุกคนในประเทศได้เห็นว่ามีจอมเผด็จการสุดโหดอย่างเขาอยู่ มันจะได้ไม่เกิดความขัดแย้งเรื่องอื่นในประเทศนอกจากตัวเขานั่นเอง หมายความว่าเวเดกัสเขาเอาความชั่วทั้งหมดมารวมไว้ที่ตัวเขาคนเดียว แลกกับการที่ประเทศนี้มันจะสงบสุขอยู่ต่อไป ซึ่งสำหรับเขามันก็ถือว่าคุ้มที่สุดแล้ว แต่ยังไงซะในเมื่อชีวิตของเขามันก็ต้องจบลง เพื่อจะได้เอาตัวแคลร์กลับมาอย่างปลอดภัย เวเดกัสเขาก็เลยยอมให้เมสันพาเขาไปส่งให้กับโค ในตอนที่เมสันไปเจอกับโค เจ้าหมอนี่มันก็เลยยอมเอาตัวแคลร์ออกมาให้ พร้อมกับตะโกนบอกให้เมสันส่งตัวเวเดกัสมาได้แล้ว ทางฝั่งเวเดกัสพอได้ยินเขาก็เลยเดินออกมาเองเลย แต่ทว่าก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เดินออกมา เพราะว่ายังมีประชาชนมากมายที่รู้ความจริงทั้งหมดจากเอดูโดวิ่งออกมาจากตรอกนั้นพร้อมกับตัวของเวเดกัส และด้วยความที่คนมันก็เยอะขนาดนี้ ทางฝั่งโคก็เลยไม่มีโอกาสจะลงมือจัดการกับเวเดกัส จนทางฝั่งเมสันเวเดกัสแล้วก็แคลร์ทั้งสามคนก็ได้อาศัยจังหวะชุลมุนลอบเข้ามาในสภาเพื่อจะให้เวเดกัสเข้ามาหาจอร์จซึ่งตอนแรกพอจอร์จเขาเห็นเวเดกัสแอบเข้ามา ตัวเขาเองก็ทั้งตกใจแล้วก็กลัว จนเกือบจะหยิบปืนขึ้นมายิงเวเดกัส แต่ฝั่งเวเดกัสเขาก็ได้เกลี้ยกล่อมหลานของตัวเอง โดยได้บอกกับจอร์จไปว่าจอร์จควรหยุดทำแบบนี้ แล้วก็อย่าลากประชาชนผู้บริสุทธิ์มาร่วมได้เลย ในตอนแรกจอร์จก็สับสนอยู่พักหนึ่งแต่พอเห็นว่าพวกเขาคงปกครองแบบสันติกันได้ จอร์จก็เลยตัดสินใจจะเลิกทุกอย่าง แล้วก็จะไปเข้าร่วมกับเวเดกัสทว่าไอ้นายพลที่หนุนหลังจอร์จมันก็ไม่ยอม เจ้าหมอนี่มาได้ชักปืนขึ้นมายิงใส่พวกของเวเดกัส ตัวเวเดกัสก็เลยใช้ปืนของเขายิงสวนกลับไปทันที และก็โชคดีที่สูตรของเขามันเป็นสูตรกันกระสุน เวเดกัสก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ทางฝั่งจอร์จที่ถูกยิงเข้าไปเหมือนกัน สุดท้ายเขาก็ได้สิ้นใจและตายลงไปในอ้อมกอดของเวเดกัสหนำซ้ำก็ยังมีทหารติดอาวุธบุกเข้ามาล้อมพวกของเมสันเอาไว้อีก เวเดกัสที่ยังไม่ทันจะได้เสียใจอะไรเลย ตัวเขาก็ต้องทิ้งร่างของหลานชาย แล้วลุกขึ้นมาพูดกับทหารทุกคนตรงหน้าเขา ซึ่งเวเดกัสก็ได้เกลี้ยกล่อมให้กับทหารทุกคนหันมาปกป้องแผ่นดินของตัวเอง แทนที่จะทำให้แผ่นดินของพวกเขามันต้องนองเลือดหนักไปกว่านี้ และแล้วระหว่างนั้นโคก็ได้พาทหารรับจ้างของเขาเข้ามา ในตอนนี้ทางฝั่งของเวเดกัสก็เลยเข้าตาจนมากๆ แต่ทว่าในจังหวะสุดท้าย พวกทหารอารักขาของจอร์จที่กลับใจจากคำพูดของเวเดกัส ทุกคนก็ตัดสินใจหันหลังกลับไปสู้กับพวกของโค ในตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็เลยสาดกระสุนแลกใส่กันอย่างไม่ยั้งในจังหวะชุลมุนเวเดกัสก็เลยพาเมสันกับแคลร์หนีมาทางประตูลับพวกเขาก็เลยได้มีเวลาหายใจหายคอกันอยู่บ้างทว่าไอ้เจ้าโคก็ยังพาทหารของตัวเองไล่ล่าพวกเขามาไม่เลิกเมสันก็เลยต้องรีบพาเวเดกัสกับแคลร์หนีไปพร้อมกับที่เขาก็ได้ใช้ทุกอย่างที่มีพยายามสกัดพวกมันเอาไว้แต่แล้วสุดท้ายด้วยความที่เมสันก็สะบักสะบอมมาหนักมากๆพอเขาต้องมาสู้เผชิญหน้ากับโคที่มีมีดอยู่ในมือถึงแม้เมสันจะพยายามกัดฟันสู้อย่างเต็มที่แล้วแต่ตัวเขาก็ได้พลาดท่ากับโคจนในตอนนี้เขาก็กำลังจะถูกโคใช้มีดจัดการทว่าก็เป็นแคลร์ที่โผล่มาช่วยซึ่งเธอก็ได้ใช้หมัดต่อยไปที่กระเดือกของโคจนไอ้เจ้าโคเนี่ยล้มลงไปนอนกองกับพื้นไปเลยพอรอดจากโคมาได้เมสันก็เลยลุกขึ้นมาใช้ปืนยิงสู้กับคนของโคต่อแต่ไอ้ฝั่งนั้นก็มีคนที่เยอะกว่าเขามากแค่เมสันคนเดียวยังไงก็คงจะไม่ไหวแน่ๆและแล้วก่อนที่พวกของเมสันจะถูกจัดการปรากฏว่าเซบาสเตียนก็ได้ขนทหารรับจ้างของเขามาช่วยซึ่งก็ดูเหมือนว่าเซบาสเตียนในตอนนี้จะคิดได้แล้วในท้ายที่สุดจากการช่วยเหลือของพวกเซบาสเตียนคนของโคก็เลยได้ถูกจัดการลงไปทั้งหมดพร้อมกับที่การปฏิวัติครั้งนี้มันก็ล้มเหลวมันเลยทำให้เวเดกัสชายได้ขึ้นว่าเป็นจอมเผด็จการเขาก็ยังคงเป็นผู้นำของประเทศนี้ต่อไปแต่แล้วหลังจากที่จบเรื่องทั้งหมดเวเดกัสเขากลับแถลงการบอกกับทุกคนว่าเขาจะลงจากตำแหน่งรัฐบาลรักษาการจะเข้ามาดูแลแทนเขาจนกว่าที่การเลือกตั้งครั้งต่อไปจะมาถึงและสุดท้ายงบประมาณจำนวน ห้าพัน ล้านจะถูกเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการศึกษาแล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนซึ่งตลอดเวลาที่เวเดกัสกำลังแถลงการอยู่นั้นแคลร์กับเมสันทั้งสองคนก็ยืนอยู่ด้วยทางด้านเจนนี่ที่ได้เห็นสามีของเธออยู่ในการแถลงการครั้งนี้ในที่สุดเธอเองก็เข้าใจตัวตนของเมสันแล้วและเธอเองก็ดีใจมากๆที่เมสันนั้นเป็นสามีของเธอพอเมสันกลับมาถึงบ้านทั้งสองคนก็เลยกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมแถมยังดูรักแล้วก็เข้าใจกันมากกว่าแต่ก่อนอีกแต่ทว่าวันนี้เมสันก็ต้องไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนอยู่ดีเขาก็เลยขับรถมาส่งเธอเหมือนกับปกติแต่แล้วระหว่างที่กำลังรถติดอยู่เวเดกัสก็ได้ส่งข้อความมาหาเขาโดยได้บอกว่าเขาได้ส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อแทนคำขอบคุณที่เมสันได้ช่วยประเทศของเขาไว้หลังจากได้อ่านข้อความเมสันก็เลยบอกกับเจนนี่ว่าเขาจะแวะไปกดเงินสักหน่อยและแล้วพอมาถึงหน้าตู้พระเอกของเราก็ต้องตกใจมากๆที่เงินในบัญชีของเขามันมีตั้งห้าล้านห้าแสนเหรียญทำเอาเมสันที่ดีใจสุดๆก็ได้บอกกับเจนนี่แล้วก็ลูกสาวไปเลยว่าวันนี้เราหยุดแล้วไปหาเที่ยวสนุกกันดีกว่านะเจนนี่กับลูกสาวก็เลยดีใจกันมากๆและแล้วตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Freelance จ็อบระห่ำคนถึกและถึกโลกในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดห้า คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับขอบพระคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ